ฟอร์มซีซั่นก่อนมันเละเทะมันแทบรับไม่ได้ การเล่นที่ไม่เป็นทรง ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในทุกภาคส่วน ยังดีที่ได้แชมป์ยูโรป้าให้แฟนบอลตอนท้ายซีซั่นครับ ดังนั้นเนี่ยซีซั่นนี้มันต้องดีกว่าเดิม คว้าแชมป์ได้แล้วก็ต้องต่อยอดให้มันสูงขึ้นไป หมดยุคกัปตันซนแล้ว ทีมต้องก้าวสู่ยุคใหม่ ยุคแห่งความหวัง การเสริมทีมอย่างตรงเป้า โค้ชใหม่มีฝีมือ และความศรัทธาที่เชื่อว่ามันจะต้องดีกว่าเดิม ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ ยุคแห่งการต่อยอดยุคใหม่ของไก่เดือยทอง ก่อนฟังคลิปนี้ครับ รหัสสั้นๆ ใจแชร์ ซับ ตัวเทพฟุตบอลลงคลิปให้กับทุกคนได้ชมกัน สามร้อยหกสิบห้า วันไม่มีวันหยุดนะครับ แถมยังมีคลิปสั้น และก็คลิปรวมฮิตให้กับทุกคนได้ชมย้อนหลังกันด้วยครับ ย้ำอีกทีครับ ตัวเทพฟุตบอลลงคลิปทุกวันไม่เชื่อเปิดดูหน้าช่องดูทุกวันได้เลยครับ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับท็อตแนมฮอตสเปอร์เปิดบ้านรับมือเบอร์ลี่ทีมน้องใหม่ พวกเขาทำได้อย่างยอดเยี่ยมครับ สอง ประตูจากริชาร์ลิสัน และอีกหนึ่งจากเบรนแนนจอห์นสัน เป็น สาม แต้มที่แฟนบอลรู้สึกโล่งใจอย่างมากครับ ไม่เพียงแค่เป็นการเปิดฤดูกาลใหม่ได้อย่างสวยหรู แต่ยังเป็นข้อพิสูจน์ได้ว่าทีมจะยังคงไปต่อได้ มีอนาคตที่ดีได้ ไม่ต้องพึ่งพากัปตันซนอย่างที่เคยไม่ว่าจะในแง่ฝีเท้าในสนาม หรือในแง่ของศูนย์รวมจิตใจของทีม ดูเหมือนว่าพวกเขาจะพร้อมก้าวต่อไปแล้วในเส้นทางนี้ ย้อนกลับไปตอนจบซีซั่นครับ แม้พวกเขาจะคว้าแชมป์ยูโรป้าได้ แต่ในทีมกลับไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย โดยเฉพาะเรื่องทิศทางในการทำทีมภายใต้กุนซือแอนส์โปสเตโคกู การจบอันดับ สิบเจ็ด ของตารางเกือบจะตกชั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่รับไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง สุดท้ายแม้จะมี trophy แต่ทีมก็ตัดสินใจปลดเขาออก จากนั้นก็ต้องเฟ้นหาโค้ชคนใหม่ แล้วฝ่ายบริหารก็ตัดสินใจเลือกโทมัสแฟรงก์กุนซือของเบรนท์ฟอร์ดเข้ามาแทนที่ โดยเป็นการพิจารณาจากหลายปัจจัยครับ สิ่งที่เห็นได้ชัดคือแฟรงก์มีประสบการณ์ใน premier league การทำทีมเล็กอย่างเบรนท์ฟอร์ดให้มีผลงานดี จบที่แถวๆกลางตารางได้แทบทุกซีซั่นถือว่าไม่ธรรมดานะครับ เขารู้อยู่แล้วว่าการเล่นใน premier league เนี่ยต้องเจออะไรบ้าง นอกจากนั้นนะครับแฟรงก์ยังเป็นที่รู้จักกันดีครับกับการดึงศักยภาพนักเตะ เขาพาทีมขึ้นมาจากแชมเปี้ยนชิพและอยู่รอดได้อย่างแข็งแกร่ง ใน premier league ครับเขาทำให้นักเตะที่ไม่ได้เป็นที่รู้จักให้กลายเป็นนักเตะที่หลายคนจับตามอง จากคนธรรมดาให้กลายเป็นซูเปอร์สตาร์ของลีกได้ นักเตะอย่างไบอันเอมโบโมที่ไม่ได้มีชื่อเสียง กลายเป็นนักเตะที่เป็นรองแค่ซาร่าคนเดียวในตำแหน่งปีกขวาเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ซึ่งจุดนี้ครับตรงความต้องการอย่างมากกับสเปอร์ที่พยายามจะสร้างทีมขึ้นใหม่หลังซนฮึงมินย้ายออกไป ไม่เพียงเท่านั้นครับเขายังเป็นคนที่มีปรัชญาการทำทีมชัดเจน แต่เขาก็ไม่ได้ยึดติดกับระบบการเล่นแบบตายตัวครับเขามีความยืดหยุ่นตามสถานการณ์สูง เพื่อให้เข้ากับการเจอคู่ต่อสู้ที่หลากหลาย และการมีนักเตะในทีมที่อยู่ในยุคเปลี่ยนผ่านแบบสเปอร์เนี่ยซึ่งมันก็มาพร้อมกับการบริหารจัดการคนที่ดี เน้นเรื่องวัฒนธรรมภายใน สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับนักเตะ เพราะเขาเป็นคนที่สามารถสื่อสารกับทีมได้อย่างชัดเจนครับ เน้นสร้างทีมเวิร์กซึ่งก็นับว่าสำคัญมากๆเช่นกันในตอนนี้ สเปอร์ยังสามารถเสริมทัพได้อย่างตรงจุดอีกด้วยครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมาพวกเขามักจะถูกวิจารณ์กับการใช้เงิน การซื้อนักเตะที่ดูแพงเกินจริง สุดท้ายศักยภาพไม่ดีเท่าที่จ่าย แม้ว่าจะแก้ด้วยการขายนักเตะของตัวเองออกไปได้ในราคาที่สูง ซึ่งมันก็ไม่ได้น่าประทับใจนัก ในด้านคุณภาพผู้เล่นขาเข้า แต่ตอนนี้มันดูต่างออกไปครับ เมื่อพวกเขาวางแผนเสริมทีมได้น่าสนใจ ซีซั่นนี้พวกเขาเสริมนักเตะปราการหลังตัวกลางครับมากถึง สาม คนครับ โดยเน้นไปที่กองหลังดาวรุ่งทั้งหมด ตั้งแต่เควินดานโซ ซื้อขาดมาที่ค่าตัว ยี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์ ลูก้าวุสโควิชอายุ สิบแปด ปี ค่าตัว สิบสอง ล้านปอนด์ อีกคนคือโคตะทากาอิครับ แข้งจากญี่ปุ่นอายุ ยี่สิบ ปี ค่าตัว ห้า ล้านปอนด์ หากมองจากฤดูกาลที่แล้วเนี่ย ทั้งคริสเตียนโรเมโรและมิกกี้ฟันเดอร์เฟนที่เป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวหลักต่างก็ผลัดกันบาดเจ็บทำให้แนวรับของทีมมีปัญหา ตอนนี้จึงเพิ่มตัวเลือกด้วยการเสริมนักเตะเข้ามาครับ แถมยังเป็นการคิดถึงอนาคตด้วยการเสริมนักเตะอายุน้อยๆที่มีแววเก่ง สามารถก้าวขึ้นมามีส่วนร่วมกับทีมทั้งในตอนนี้และในอนาคตไม่เพียงแค่แนวรับครับ พวกเขายังยืมตัวชูเอาปาลินยา มิดฟิลด์ตัวรับจากไบเยิร์นมิวนิกมาร่วมทีมด้วย แต่เขาก็สร้างชื่อในเยอรมันแทบไม่ได้เลย แต่เขาก็มีประสบการณ์ที่ดีครับใน premier league มาก่อน น่าจะสามารถช่วยทีมได้ในการต่อสู้ที่กลางสนาม เขาเป็นนักเตะที่ยืนคุมแดนกลางได้แข็งครับ เก่งในการเข้าปะทะ อ่านเกม และมีพลังทางร่างกาย การมีเขายืนอยู่ตรงกลางครับจะช่วยให้ทีมแข็งแกร่งขึ้นโดยเฉพาะในแง่เกมรับ เขาจะยืนต่ำเพื่อปัดกวาดก่อนที่คู่แข่งเนี่ยจะถึงแนวรับ ช่วยชะลอบอลของคู่แข่ง หรือในแง่เกมรุก เขาจะช่วยให้ทีมไม่ต้องห่วงด้านหลัง กล้าเล่นเกมรุกมากขึ้น ก็มีเขาคอยระวังเวลาทีมพลาดเสียบอล เปาลินยาครับจะช่วยให้เกมตรงกลางเนี่ยมีความสมดุลมากขึ้น แม้ว่าจะอายุ สามสิบ ปีเข้าไปแล้วครับ แต่ก็ยังไม่แก่เกินไป เพราะเขามีความฟิตสูง ขยันวิ่งไล่บอล ซึ่งเป็นสิ่งที่ทีมต้องการมาก อีกคนที่น่าสนใจคือโมฮัมเหม็ดคูดูสครับ ที่ย้ายมาจากเวสต์แฮม ค่าตัวสูงถึง ห้าสิบห้า ล้านปอนด์ เป็นการเสริมที่ถูกจุด คูดูสครับเป็นนักเตะในตำแหน่งปีก จุดเดียวกับทีมที่กัปตันซอนเนี่ยทิ้งช่องว่างเอาไว้ เขาเป็นปีกที่มีความเร็ว ความคล่องสูง เลี้ยงกินตัวได้เก่ง สร้างมิติได้หลากหลายในการเข้าทำ รวมถึงสามารถเปิดบอลให้เพื่อนได้ด้วย ช่วยเพิ่มทั้งจำนวนประตูและจำนวนแอสซิสต์ได้กับทีม ซึ่งเห็นได้ชัดครับในเกมที่ชนะเบอร์ลี่ คูดูสสามารถทำได้ถึงสองแอสซิสต์ในนัดนี้ครับ ขณะเดียวกันนอกจากนี้เนี่ยยังได้มิติทางด้านพลังงานและความดุดันเพิ่มอีกด้วย เขาเล่นด้วยพลังงานที่สูง มีความมุ่งมั่นในการแย่งบอลกลับมา ซึ่งเมื่อรวมเข้ากับระบบ pressing ของโทมัสแฟรงค์นะครับ มันก็เป็น key สำคัญในระบบทีมชุดปัจจุบันด้วย และที่สำคัญคือการที่เขาเล่นปีกได้ทั้งสองฝั่ง และอาจจะรวมถึงเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกได้ด้วยเหมือนกันครับ ส่วนแนวรุกครับยังถูกเสริมด้วยมาติสเตลครับที่ซื้อขาดมาอีกคน แม้ว่าอาจจะเป็นของเดิมที่เล่นกับทีมมาแล้วครึ่งซีซั่น แต่เขาก็เป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์ครับ เคยถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งดาวรุ่งที่น่าจับตามองของโลก แต่ตอนนี้เหมือนฟอร์มตกลงไปครับ แต่เขาเป็นตัวรุกที่มีความเร็วนะครับ มีพละกำลังและจบสกอร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การที่เขาอยู่กับทีมในช่วงฟอร์มไม่ดีแถมยังอาจจะต้องปรับตัวเนี่ยมันทำให้เขาไม่ได้แสดงศักยภาพที่มีออกมา ดังนั้นในซีซั่นนี้หากเขาทำได้ดีได้ร่วมมือกับนักปั้นอย่างโทมัสแฟรงก์ก็อาจจะทำให้แตวกลายเป็นอาวุธสำคัญให้กับสเปอร์ในยุคต่อไปก็เป็นได้เหมือนกันครับณตอนนี้ครับแม้ว่าฤดูกาลจะเปิดแล้วครับแต่ตลาดนักเตะยังไม่ปิดทำให้สเปอร์ยังมีข่าวว่ายังคงมองหานักเตะเพิ่มโดยเฉพาะตำแหน่งปีกแนวรุกครับเพื่อเพิ่มตัวเลือกและเพิ่มศักยภาพในการเล่นเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับทีมเขามีความคล้ายกับคูดุสในบางมุมครับด้านตำแหน่งการเล่นเพียงแต่เอเซ่เนี่ยมีความเป็นกลางรุกมากกว่ายืนปีกเขาเป็นนักเตะที่มีทักษะการเลี้ยงบอลยอดเยี่ยมและพาบอลฝ่าแนวรับได้ดี และก็จ่ายบอลได้ดีเหมือนกันแถมยังสามารถหาโอกาสทำเกมได้ด้วยตัวเองได้ด้วยครับขณะเดียวกันครับเขามีสถิติการทำประตูที่น่าสนใจฤดูกาลที่แล้วครับเขายิงไป สิบสี่ ประตูในทุกรายการโดยเฉพาะเรื่องลูกนิ่งและการยิงจากนอกกรอบครับแต่ก็ทำได้ถึง สิบเอ็ด แอสซิสต์ด้วยไม่ใช่จะยิงอย่างเดียวการเพิ่มตัวสร้างสรรค์เข้ามาในทีมนะครับในหลายๆด้านและหลายๆส่วนของสนามจะเพิ่มโอกาสการทำประตูให้กับบรรดาตัวจบสกอร์ของทีมอย่างริชาร์ลิสันหรือโดมินิกโซลันกี้ที่ผลัดเปลี่ยนเข้ามายิงประตูหากสเปอร์เป็นไปได้อย่างที่คาดการณ์นี้นะครับจะช่วยพัฒนาการทำทีมของโทมัสแฟรงค์ได้อย่างมากเพราะเขาจะสร้างทีมที่มีโครงสร้างแข็งแกร่งทั้งเกมรุกและเกมรับให้ความสำคัญกับการคุมพื้นที่และการป้องกันที่เหนียวแน่นก่อนจะใช้ความเร็วของผู้เล่นแนวรุกและการพลิกบอลจากกองกลางปรับสปีดจากรับเป็นรุกได้อย่างรวดเร็วการเล่นของแฟรงค์ยังเน้นการ pressing สูงซึ่งต้องการนักเตะที่มีความมุ่งมั่นความขยันอย่างมากนักเตะอย่างริชาร์ลิสันหรือคูดูสก็ตอบโจทย์ได้ดี pressing คู่แข่งยามที่เสียบอลแดนบนอย่างดุดันเพื่อชิงการครองบอลกลับมาแต่อย่างไรก็ตามครับเขามีความยืดหยุ่นในการวางแท็กติกสามารถปรับผังการยืนตำแหน่งนักเตะได้ตามสถานการณ์อีกหนึ่งอาวุธที่น่าสนใจนะครับจากทีมของโทมัสแฟรงค์นั่นคือการเล่นลูกตั้งเตะเขาทำได้ดีทั้งรุกและรับซึ่งมันก็สร้างความแตกต่างในเกมที่ตีบตันได้นี่คือโฉมหน้าที่กำลังจะเปลี่ยนไปของสเปอร์ครับพวกเขาคว้าแชมป์แรกในรอบ สิบเจ็ด ปีมาแล้วแฟนบอลมากมายเชื่อว่ามันคือถ้วยที่จะล้างอาถรรพ์ให้ทีมต่อจากนี้มันคือก้าวที่จะเดินไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้งภาพรวมตอนนี้ของพวกเขามีแนวรุกที่หลากหลายดุดันมีกองกลางที่มีความสมดุลและแนวรับที่แข็งแกร่งรวมถึงการทำทีมที่เน้นโครงสร้างอย่างที่ควรจะเป็นนี่คือช่วงเวลาของความหวังและความฝันถึงอนาคตแต่แฟนบอลก็อย่าเพลินเผื่อใจไว้บ้างครับเพราะฟุตบอลเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนโดยเฉพาะปัจจัยสำคัญที่ชื่อว่าแดเนียลเลวีที่ไม่ต้องอธิบายอะไรแฟนสเปอร์ก็คงรู้ดีครับในความผีเข้าผีออกของเขาถึงจะเป็นอย่างนั้นครับก็อย่าหมดไฟในใจร่วมเดินทางไปด้วยกันอยู่เคียงข้างทีมไปจนสุดทางฤดูกาลนี้ไก่ทองอาจจะไปได้ไกลอย่างที่คาดไม่ถึงก็ได้ครับขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบเพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอลวันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ